ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงินและก็ดวงความรักของท่านนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับอยากขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคานะครับโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์นะครับเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์นะครับเกี่ยวกับด้านของดวงการงานก่อนเลยเนาะอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวการงานของท่านเนี่ยได้แก่ดาวพระราหูแน่นอนครับตอนนี้ดาวพระราหูยังคงเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีไปอีกประมาณปีกว่าเลยนะครับซึ่งดาวพระราหูนี่กลับมาอยู่บ้านในรอบสิบแปดปีจากนี้ไปดวงการงานก็เรียกว่าจะมั่นคงมั่งคั่งนะครับมีความมั่นคงในอาชีพการงานตำแหน่งหน้าที่ต่างๆก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะปีที่ดีอย่างแน่นอนแล้วก็เดือนสิงหาคมนี้พิเศษเลยนะครับสุดๆเลยก็คือเดี๋ยวดาวพระเสาร์ครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นจะมีการโคจรวิปริตย้ายราศีมาทับเรือนการงานเจอกับดาวพระราหูเจ็ดแปดเป็นดาวคู่มิตรกันยิ่งทำให้ดวงการงานจะเรียกว่ามีดวงที่เข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งมีความสำเร็จกลับคืนมาโดยเฉพาะโชคเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เคยดวงดีดวงเฮงก็จะกลับมาดวงดีดวงเฮงดังเดิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ไทม์ไลน์แต่ละช่วงเวลากันนะครับเริ่มต้นในช่วงของวันที่สามสิงหาก่อนเลยอันดับแรกครับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารจะมีการโคจรเดินหน้ามาอยู่ที่เรือนภพสหัชชาแล้วนะครับทำให้ในเรื่องการเงินจากนี้ไปก็จะมีเรื่องของรายรับความสำเร็จเนี่ยก้าวหน้าเดินหน้ามากขึ้นแล้วก็บวกกับดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้ทับเรือนการเงินอยู่เรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนโชคลาภเป็นหกห้าคู่ทรัพย์คู่ปัญญาดาวประจำตัวทับเรือนการเงินดาวโชคลาภทับเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่ปัญญาส่วนดาวการเงินไปอยู่เรือนสหัชชะอีกเจอดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ประชาสัมพันธ์เห็นไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดดวงท่านเนี่ยกำลังจะค่อยๆดีขึ้นกำลังจะรวยขึ้นกำลังจะเฮงขึ้นโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วมาต่อกันนะครับดาวพระพุธเนี่ยเจอดาวพระอาทิตย์หนึ่งสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพพันธุชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้เจอกัลยาณมิตรเพื่อนนะครับที่เป็นคนอายุมากกว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่หรือว่าในช่วงนี้มีโอกาสได้เข้าสังคมนะครับสังคมใหม่ๆเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเจรจากันและจะได้โชคได้โอกาสในการหาเงินแล้วก็หนึ่งสี่มันเป็นคู่เรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาการเซ็นเอกสารสัญญาการกู้ยืมทำธุรกรรมอะไรต่างๆช่วงนี้ถือว่าดีนะครับชาวราศีพฤษภดวงการเงินนะครับดีเฮงปังอย่างแน่นอนนะครับและมาวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาอยู่เรือนภพพันธุเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีครับชาวราศีพฤษภใครที่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถอยากจะได้อสังหานะครับเดือนนี้มีโอกาสจะมีอสังหาหรือว่ามีโอกาสได้บ้านนะครับครอบครัวมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์สนับสนุนดีเป็นอย่างมากนะครับแต่ถ้าเกิดพิจารณากันดีๆอีกทีนึงนะสังเกตดูดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเนี่ยกำลังเล็งกันเลยนะครับหนึ่ง สิบแปด เป็นคู่สุริยคาตกลับกลายเป็นว่าชาวราศีพฤษภจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในที่ทำงานมีความเห็นอะไรบางอย่างไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันหรือว่าเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวมีความลับสิ่งต่างๆที่ไม่เปิดเผยทำธุรกิจร่วมกันแล้วมีความลับปิดบังเดือนนี้ความลับจะรั่วไหลนะครับไม่ว่าคุณหรือเขานะครับจะรู้ความลับซึ่งกันและกันและเกิดเป็นเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับและอีกในมุมหนึ่งครับชาวราศีพฤษภนะครับให้ระวังอุปกรณ์ฟืนไฟภายในบ้านโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องไฟฟ้ามีเกณฑ์ชำรุดเสียหายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับและมาวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนอริจะโคจรออกจากเรือนการเงินมาอยู่เรือนสหัชชะได้มาตรฐานราชาโชคเจอดาวพระพุธหกสี่เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสอย่างที่บอกเลยได้เข้าสังคมใหม่ๆพบเจอเพื่อนฝูงมีการปาร์ตี้สังสรรค์สนุกเฮฮามีความสุขดีในเดือนนี้เรียกว่ามีโอกาสได้เข้าสังคมได้เจอเพื่อนพบปะเพื่อนฝูงมีความสุขกายสบายใจเป็นอย่างดีไม่มีอะไรต้องกังวลหรือในเรื่องของการทำงานนะครับเรียกว่าจะเป็นช่วงที่งานก็จะมีเข้ามาเยอะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะดีมากๆเลยนะครับและมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมดาวพระเสาร์ครับซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จจะถอยหลังมาอยู่ที่เรือนการงานทำให้ชาวราศีพฤษภจะมีชื่อเสียงความสำเร็จธุรกิจการงานจะเติบโตอะไรที่เคยทำแล้วยังไม่สำเร็จติดค้างนะครับหรืออะไรที่อยากจะทำแล้วไม่ได้ทำมีโอกาสกลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ให้สำเร็จและดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูเป็นดาวคู่มิตรกันเจ็ดแปดนะครับเรียกว่าจะมีเรื่องของโครงการใหญ่ๆเข้ามาให้ท่านต้องทำชาวราศีพฤษภจะมีโปรเจกต์งานโครงการที่มันใหญ่โตขึ้นใครที่ทำงานประจำนะท่านจะรับความไว้วางใจนะครับให้ทำงานซึ่งเป็นงานที่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานแต่มันก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยอันนี้ก็ให้กำลังใจละกันว่าท่านกำลังเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตามแต่มันคือการพิสูจน์ศักยภาพตัวท่านและการพัฒนาตัวท่านให้มันเติบโตเพิ่มขึ้นไปอีกซึ่งเดือนนี้การงานดีแน่นอนนะครับผมและมาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารจะโคจรมาอยู่เรือนภพพันธุแล้วนะครับหนึ่งสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาเดือนนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าชาวราศีพฤษภใครอยากจะทำธุรกรรมการเงินกู้ยืมด้านอสังหาไปเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสผ่านดีแน่นอนนะครับหรือใครต้องการขายบ้านขายรถก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันแต่ว่าติดที่ดาวพระพุธเนี่ยเล็งกับดาวพระราหูสี่แปดเป็นคู่ศัตรูคู่หนี้สินก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของค้างงวดการผ่อนให้ดีๆบริหารตรงนี้ให้ดีๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่ศัตรูกันแต่แน่นอนครับก็มีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินใครต้องการจะผ่อนบ้านผ่อนรถก็มีโอกาสนะครับได้ผ่อนบ้านผ่อนรถสมดังใจแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครที่ผ่อนอยู่แล้วก็ให้เช็คค้างงวดดีๆนะครับแต่ยังไงผมเชื่อว่าดาวการเงินมาอยู่เรือนพันธุท่านสามารถที่จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จหรือโอกาสเกี่ยวกับด้านเหล่านี้เข้ามาอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีพฤษภให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟ ทำบุญวันไหนก็ได้เงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองนะครับเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาด้านการงานให้มีความสำเร็จความเฮงความปังโดยเฉพาะปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับไปจนถึงต้นเดือนหน้าดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์อยู่ร่วมกันนะครับให้หาพระราหูบูชาติดตัวเลยขอพรพระราหูขอพรองค์เทพพระราหูส่วนใครสนใจเป็นพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาของเราสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างที่บอกว่าได้แก่ดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธตอนนี้นะครับอยู่ที่เรือนภพสหัชชะก็มีโอกาสมีการพูดคุยเจรจานะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าค้าขายดีงานเซลล์งานขายดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้โชคได้ทรัพย์ได้เงินนะครับจากเพื่อนกัลยาณมิตรส่วนที่เรือนกระดุมพระเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวทับเรือนการเงินนะครับก็ยิ่งตอกย้ำว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองนะมีโอกาสร่ำรวยมีสติปัญญาดีเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภก็มาอยู่ร่วมด้วยมีโอกาสได้โชคใหญ่ สองถึงสาม ชั้นเลยทีเดียวในเดือนนี้นะครับแต่ติดที่ดาวพฤหัสนั้นก็มีความเป็นมรณะหมายความว่าก็ยังคงมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจชาวลัคนาราศีพฤษภผมเชื่อว่ารายรับมากกว่ารายจ่ายวางแผนเก็บให้เป็นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับและมาในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะโคจรเดินหน้ามาอยู่ที่เรือนภพพันธุอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์หนึ่งสี่เป็นคู่ประชาสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าชาวราศีพฤษภจะมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินหรือการเจรจาค้าขายก็จะดีมีผู้ใหญ่ให้โชคผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้านการเงินสนับสนุนด้านการเงินของท่านแต่ติดที่ดาวพระพุธนั้นเล็งกันกับดาวพระราหูสี่แปดเป็นคู่ศัตรูกันก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์การทำงานการทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเงินหรือผลประโยชน์วันนี้ก็ให้กำลังใจละกันครับชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้เงินทองไหลมาเทมามีโชคใหญ่รัวๆเข้ามาแน่นอนแต่ปลายเดือนต้องระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานนะครับชาวราศีพฤษภครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือนะครับหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีครับส่วนในเรื่องของเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบเจ็ดครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินก็ต้องบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองดาวแห่งการเจรจาดาวแห่งการพูดคุยชาวราศีพฤษภใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเป็นเซลล์หรือนักเจรจาบูชาสาริกาลิ้นทองครับจะได้พูดจาเป็นเงินเป็นทองเพราะดาวการเงินของท่านเนี่ยคือดาวพระพุธดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งคำพูดเป็นนักขายนักเจรจานะครับบูชาสาริกาลิ้นทองใส่ไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้จะดึงดูดโชคลาภดึงดูดทรัพย์เข้าสู่กระเป๋าเงินของท่านนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยแน่นอนครับดาวความรักเนี่ยเป็นดาวพระอังคารดาวพระอังคารตอนนี้อยู่ที่เรือนปุตตะแต่ติดที่ว่าดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระเสาร์สามเจ็ดเนี่ยเป็นคู่ศัตรูคู่แตกหักกันครับชาวราศีพฤษภครับใครที่แต่งงานมีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับให้ระวังทะเลาะกันมีเรื่องแตกหักมีเรื่องบาดหมางกันไม่ยอมกันต่อสู้กันนะครับส่วนสำหรับคนโสดเดือนนี้ดาวความรักมาอยู่เรือนภพปุตตะมีโอกาสได้เจอเด็กมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาในชีวิตท่านในช่วงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระเสาร์ไปอยู่เรือนโชคลาภอาจจะมีปัญหาด้านผลประโยชน์ด้านการเงินนะครับถ้าเกิดมีใครเข้ามามาขอยืมเงินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปก่อนนะระวัง ดีๆนะครับเขาจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ท่านหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นคู่ศัตรูกันมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับคนโสดเดือนนี้นะครับแต่ถามว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาไหมมีแน่นอนครับดาวพระอังคารอยู่เรือนบริวารทำมุมตีกวนส่องแสงถึงตัวแต่ว่าก็ต้องพิจารณาว่าถ้าเกิดเขามาเรื่องผลประโยชน์อันนี้ก็ต้องพยายามตีตัวห่างหรือดูๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจอะไรทั้งสิ้นรอดาวพระเสาร์ย้ายไปก่อนในช่วงของปลายเดือนดาวพระอังคารอยู่ดวงเดียวก็จะทำให้ท่านได้เจอความรักดีๆอุปสรรคปัญหาก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับอันนี้ก็ให้กำลังใจเนาะยี่สิบสามสิงหาดาวพระเสาร์ย้ายไปแล้วดาวความรักไม่มีศัตรูเบียดเบียนยิ่งตอกย้ำว่าความรักท่านจะดีอย่างมากๆเลยสำหรับคนโสดนะอันนี้ก็ให้กำลังใจนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับให้หาโอกาสไปทำบุญด้านความรักมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนาะในช่วงของปลายเดือนให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับผมแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลุกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดครับตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วใครสนใจสีผึ้งดีๆครับสามารถติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านที่รับชมรับฟังมาถึงตอนท้ายของรายการเราวันนี้นะครับก่อนจากการขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ